สวัสดีครับ ดูดีการเกษตรคลิปนี้นะครับ เราจะพามาดูผานไถหัวหมู แบบพลิกกลับทางได้ สเปคตัวนี้ไถลึกอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนจำนวน สาม แถว จำนวนหัวหมูนะครับ มี หก หัวหมู มีข้างล่างข้างบน สามารถปรับลึกปรับตื้นอยู่ที่เรานะครับ โดยการปรับตัวระดับตรงนี้นะครับ หนึ่ง ระดับ สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก ระดับด้วยกัน โดยการถอดสลักแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ที่เรานะครับจะเอาสิบเซน สิบห้า เซน ยี่สิบ เซน โดยการปรับตรงนี้นะฮะ รุ่นนี้นะครับจะมีความพิเศษ สามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้ครับ ซ้อนคันง่ายเราเอาชิดซ้ายชิดขวาอยู่ที่เรานะครับ เรามาดูตรงขานะครับ เป็นเหล็กหล่อขึ้นรูปเพียงชิ้นเดียวนะครับ ดูความหนาของเขา ใหญ่มากทั้งหนานะครับ ทนทานแข็งแรงได้ครับตัวนี้ ส่วนตัวหัวหมู จะเป็นระบบน็อกดาวน์นะครับ ถ้าในอนาคตสึกหรอหรือว่าเสียหายเราสามารถเปลี่ยนเป็นชิ้นได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับนี่ฮะขันน็อตเรียบร้อยนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแต่ละรุ่นแต่ละราคา เราจะมีตั้งแต่ผานหัวหมูแบบทางเดียวแบบสองทางคืออย่างนี้นะฮะ มีตั้งแต่ สิบห้า แรงไปถึง สองร้อย แรง เราเลือกได้แบบเอาแบบ แบบสไลด์หรือไม่มีก็ได้เช่นกันนะฮะ